สำเร็จภารกิจเรียบร้อยนะฮะ ก็ ผมเป็นพลเมืองชาวจังหวัดเชียงรายเรียบร้อย ย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านนะฮะ แล้วก็ที่เขตเขาบอกว่าให้เอาชื่อเข้าเป็นเจ้าบ้านไปเลยนะ ก็ เอาชื่อเข้าเป็นเจ้าบ้านไปเลยเรียบร้อยนะฮะ
โอ้ย โอ้ย 13 องศานะฮะ เช้านี้ ที่เชียงรายนะ โอ้โห เย็น เย็นสะใจ นี่ปลายเดือนมกราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปที่อเมซอนนะฮะ อยู่ใกล้ๆ โรงแรมที่พักผมพอดีเลย หนาวๆแบบนี้ต้องกินกาแฟร้อนๆนะครับ เมื่อคืนก็นอนเร็วนะ แต่ว่า หลับๆตื่นๆ <laughs> เหมือนมีคนมาปลุกตลอดเวลา ไม่ใช่หรอก คือไม่คุ้นที่นะฮะ มันก็เลยนอนแบบ หลับไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ แต่ว่าสะดุ้งตื่นตอน6โมงเกือบ7โมงนะ โอ้ย อากาศเย็น ระหว่างที่รอกาแฟนะฮะ จะเห็นได้ว่าแถวๆนี้จะมีโรงเรียนนะฮะ เด็กนักเรียนเขากินกับอเมซอนกันแต่เช้าเลยนะ <laughs> เต็มร้านอเมซอนเลยนะ โอ้โห มาแล้วครับ กาแฟอเมซอนแก้วใหญ่ร้อนๆนะ หกนิดนึงนะ ตอนถือมา ก็ผมกินกาแฟไม่เติมน้ำตาล ไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าผมจะทำ IF นะสำหรับวันนี้ผมจะกินข้าว มื้อแรกวันนี้ได้ตอน ประมาณ 11 โมง ก็กาแฟร้อนๆลงท้องก่อน เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้เราต้องมา ดื่มกาแฟยามเช้านะครับ อันนี้ก็บรรยากาศเชียงรายเริ่มผู้คนขวักไขว่แล้วนะออกมาทำงานกัน ครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่นี่ประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้จาก7โมงเช้าจนถึง9โมงเช้าเนี่ย อากาศข้างนอกหนาวนั่งไม่ไหว <laughs> เข้ามานั่งข้างในดีกว่า ก็นั่งทำงานกันไป2ชั่วโมงนะฮะในร้าน Amazon เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องพักก่อน แล้วก็ เดี๋ยวสัก เกือบเที่ยงนะฮะจะออกไป หาอะไรทานแล้วก็ไปเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านกับบ้านหลังใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ
ถึงแล้วฮะสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะฮะเทศบาลจังหวัดเชียงราย ก็ตอนนี้มาเป็นเวลายังไม่ถึงบ่ายนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่นี่ ปิดเที่ยงหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อดูก่อนแต่น่าจะติดเที่ยงนะเพราะว่ามีคนรออยู่ข้างนอกเต็มเลย คนเยอะมากเลย อุตส่าห์มาทำตอนบ่ายแล้วด้านเนี้ย สงสัยเสร็จเย็นๆแน่เลยครับ สำเร็จภารกิจเรียบร้อยนะฮะ ก็ ผมเป็นพลเมืองชาวจังหวัดเชียงรายเรียบร้อย ย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านนะฮะ แล้วก็ที่เขตเขาบอกว่าให้เอาชื่อเข้าเป็นเจ้าบ้านไปเลยนะ ก็ เอาชื่อเข้าเป็นเจ้าบ้านไปเลยเรียบร้อยนะฮะ เอกสารที่ใช้ก็คือ สัญญาซื้อขายทด13นะฮะ ว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็เจ้าของบ้านหลังนี้ นะครับ ย้ายเข้าได้เลยนะ ถึงแม้ เจ้าบ้านเดิมยังไม่ออกผมก็แทรกเข้าไปได้เลยนะครับ ภารกิจผมเสร็จเรียบร้อย อธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึงแล้วกันว่าทำไมผมถึงต้องเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ผมเพิ่งซื้อมาได้เมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับ มีแนวโน้มว่าเราจะขาย นะครับ ภายในปีหน้านะครับ ก็คือถ้านะ ใครก็ตามที่ซื้อบ้านนะฮะ ซื้อคอนโดหรือซื้อทาวน์เฮาส์ ซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะฮะแล้วมีทะเบียนบ้านเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะครับ จะขายบ้านก่อน 5 ปีนะครับ จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% เยอะนะ 3.3% นี้เท่ากับล้านละ 33,000 อ่ะ ต้องรอถึง 5 ปีนะฮะ ถึงจะ รอดพ้นภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3 แต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะฮะ อย่างผมเนี่ยไม่รอแน่ 5 ปี นะ ปีหน้าจะขายละนะ เพียงแค่คุณเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็น ทะเบียนบ้านแบบเข้าแบบผู้พักอาศัยหรือผู้อยู่อาศัยนะ หรือเขาเรียกว่าผู้อาศัยนะครับ หรือจะเป็นเจ้าบ้าน ก็ได้นะฮะ ขอให้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้น ครบ 1 ปีนะ คุณสามารถขายได้โดยไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% นะ เพราะฉะนั้นผมก็เอาชื่อเข้าไว้ก่อนนะ เผื่อขายได้จะได้ไม่ต้องมาเสียดาย เพราะว่า บ้านผมเนี่ยบอกเลยว่า ราคาประเมินมัน 5 ล้าน 5-6 ล้านอะนะครับ ราคาประเมิน 5-6 ล้านนะ แต่จะขายได้เท่าไหร่อันนี้ว่ากันอีกที สมมติจบอยู่ที่ 5 ล้านเนี่ย 3.3% 5 ล้านนี่ 150,000 160,000 เลยนะ โอ้โห เสียดายมากนะ ตรงนี้เราประหยัดตรงนี้ไปได้เนี่ย เราก็สามารถเอาตรงนี้มาเป็นส่วนลดให้คนที่จะมาซื้อกับเราได้ มันก็จะมีโอกาสจบสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3 นะ แล้วคนซื้อก็มาต่อรองว่า ซื้อจ่ายจบเลยทุกอย่างค่าใช้จ่ายในวันโอน ผู้ขายเป็นคนออก อันนี้เราเจ็บหนักเลยนะ โดนอีกแสนกว่าบาทเกือบ 200,000 ไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจผมวันนี้ก็ถือว่า จบสิ้นแล้วนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าผมจะ มีกิจกรรมอะไรต่อในวันนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เกือบบ่าย 3แล้วนะ ก็ขออนุญาตนั่งพักในร้านกาแฟใกล้ๆโรงแรมก่อน
ได้เวลาทานข้าวแล้วนะฮะผมจะรีบไปทานข้าวเมื่อวานนี้เราจะไปทานข้าวที่ร้าน จอเจริญกิจนะครับปรากฏว่าปิดตรุษจีนนะไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่นะครับ อยู่แค่ตรงนี้เองนะข้างหน้านี้เลยเอ้ยไม่ใช่สิ จอเจริญชัยไม่ใช่จอเจริญกิจ เป็นร้านข้าวต้มเจ้าดังนะฮะ ชื่อเหมือนร้านซ่อมรถยนต์ไงอุ้ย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 หนูตัวเร่งเลยตกใจ โอเคโอ้โห ตกใจกระโดดมาเกือบถึงขาผม บ้าจริง อ่ะนี่นะฮะก็ จอเจริญชัยนะฮะ โอ้โหเฮ้ย คนเต็มร้านแล้วอะ ยังไม่6 โมงเย็นเลยคนเต็มร้านแล้วก็ไม่ถึงขั้นเต็มนะแต่ว่าก็นั่งออกมาข้างนอกแล้วอะ คือมื้อนี้ผมอายมากเลยนะเนี่ย <laughs> คนเดียวนะเนี่ยคนเดียวสั่งขนาดนี้ มีข้าวต้มแค่ถ้วยเดียวเองนะ อันนี้เป็นจับฉ่ายนะครับแล้วก็เป็ดพะโล้ เอ้ย เป็ดพะโล้หมูกรอบ ไก่สับ ขาหมูไส้พะโล้เลือดแล้วก็ ผัดไข่ มะระผัดไข่นะฮะ6 อย่าง อายนะเนี่ยสั่งเยอะมาก ไปละกินแล้วนะครับ ก็มื้อนี้ ขออนุญาตค่อยๆย่อยไปเรื่อยๆ <laughs> น่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงนะเนี่ยกว่าจะกินหมด เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าจะสมคำล่ำลือหรือเปล่านะนี่คือ ข้าวต้มจอเจริญชัยนะฮะ